ไก่3ตัวนี้เป็นตัวผู้หมดเลยครับ เกิด8ครับรอดมา3ตัวตัวผู้หมดเลย ผมเอา ตัวนี้เป็นกระเทยนะครับ อ่ะ อย่ามาใกล้เดี๋ยวโดนหัว ผมเอา ไก่กระเทย ผสมกับไก่แดงครับเนี่ยกระเทยกับหมานครับไก่แดงกับหมานครับ ตัวแดงเป็นหูขาวครับ ผมไม่คิดว่า มันจะออกมาเป็นกระเทยตัวหนึ่งครับนี่ ตัวหมดแล้วปวกลูกเลย เนี่ยตัวนี้เป็นกระเทยตัวพี่ครับตัวนี้ กระเทยแดงครับ สองตัวนี้ก็เป็น หูขาวครับ หูขาวตั้งแต่เล็กเลย ดูครับหูขาวใหญ่นะครับชัดเจน เดี๋ยวปวกให้มันกิน รักมากครับ3ตัวนี้ หวงครับตัวนี้เก็บไว้เล่นครับ3ตัว กว่าจะได้แต่ละข้อครับยากครับ ไก่ผม เกิด8เนี่ยเหลือ3เนี่ย ยังดีเป็นตัวผู้หมดเลย อันนี้ เกิด12เหลือ6ครับตายหาหมด ผมว่าโอ้โหไม่รู้จะเลี้ยงยังไงครับให้มันรอดเยอะๆที่ผมก็แคบด้วยอย่ามาใกล้แล้วโดนหัว จะโดนหัวมันครับนี่ ไอ้แดงไปไหน แล้ว ตัวพี่ครับไก่กระเป็น ผมเอาไก่กระเทยมาทับไว้1อาทิตย์ แล้วก็ปล่อย ไก่แดงทับยาวเลย มันก็เกิดมาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวมารอดูตอนโตครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนครับตัวนี้ครับ ตัวนี้มีทรงดีครับ ไก่หมานทั้ง3เลยนะครับ มา เร็ว แดง ไปไหนวะ มา